สามหนทางที่จักรพรรดิลูฟี่จะรอดจากเงื้อมมือของห้าผู้เฒ่า แต่ละหนทางจะมีอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกัน ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ Anime Battle เนี่ยจะพาทุกคนมาวิเคราะห์เกี่ยวกับหนทางที่ลูฟี่นะครับจะรอดจากเงื้อมมือของห้าผู้เฒ่าได้ณตอนนี้เนี่ยสถานการณ์คือห้าผู้เฒ่าเนี่ยกำลังจะปรากฏตัวขึ้นแล้วนะครับในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า ตอนล่าสุดนี้เลย ซึ่งตรงนี้แหละครับจึงทำให้กระแสโซเชียลช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างเดือดมากๆเลยมีคำถามมากมายเกี่ยวกับลูฟี่ว่าเออเขาจะรอดหรือเปล่าจากห้าผู้เฒ่าหรือว่ายังไง เพราะว่าแค่แซตเทิลคนเดียวเนี่ยลูฟี่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เลย แต่นี่เนี่ยเล่นมาห้าคนแล้วลูฟี่เนี่ยเขาจะทำยังไงกันแน่นะ โอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมหนทางที่ลูฟี่เนี่ยจะรอดกันเลยดีกว่านะ พูดถึงหนทางแรกหรือว่า way แรกเลยนะครับคือตัวลูฟี่เนี่ยต้องต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าโดยตรง และตัวของเขาเนี่ยต้องแข็งแกร่งขึ้นในการต่อสู้ด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือลูฟี่ในร่างนิกาเนี่ยต้องอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับเพื่อให้สามารถต่อสู้กับตัวของห้าผู้เฒ่าได้ จริงๆเนี่ยแค่ห้าผู้เฒ่าคนเดียวอย่างแซตเทิลเนี่ยลูฟี่ก็ยังพอต่อกรได้นะครับลบท่าโจมตีได้โจมตีแซตเทิลได้ทั้งหมดนะแต่แค่การโจมตีนั้นเนี่ยมันไม่เป็นผลเพียงเท่านั้นเอง จริงๆเนี่ยจะพูดว่าไม่เป็นผลเลยก็คงจะไม่ได้นะครับมันเป็นผลและก็ส่งผลกระทบอยู่ แต่ว่าตัวของแซตเทิลนั้นมัน healing ตัวเองเนี่ยนะครับจนร่างกายเนี่ยนะครับเสมือนไม่ได้รับบาดแผลใดๆจากการโจมตีเลย แล้วนี่เนี่ยแค่แซตเทิลคนเดียวนะครับถ้าหากลูฟี่เจอห้าคนแล้วเนี่ยลูฟี่โจมตีไปพวกผู้เฒ่าทั้งห้าคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะครับแถมยังมีฟื้นฟูแบบโคตร god กันเลยประมาณเนี่ยลูฟี่เนี่ยเรียกได้ว่าเข้าขั้นแย่เลยแหละครับต้องพึ่งบารมีอาจารย์โอดาแล้ว buff ลูฟี่ว่าจะทำยังไงถึงจะสามารถล้มพวกนี้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอหนทางนี้นะครับหนทางที่อาจารย์โอดาเนี่ยจะ buff มันขึ้นมานะส่วนหนทางที่สองนะครับก็จะเป็นการหนีนะฮะทำไมถึงหนีล่ะครับตรงนี้ต้องขอบอกเลยว่าก็เพราะว่าโจมตีไปแล้วมันไร้ผลแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เหนื่อยเปล่าๆหมดแรงไปเปล่าๆสู้ไม่ได้ก็ต้องหนีนะครับเพราะตราบใดเนี่ยที่ลูฟี่ยังหาทางจัดการกับการฟื้นฟูของห้าผู้เฒ่านี้ไม่ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่สามารถสู้ตัวพวกเขาได้อยู่ดี ต่อให้ลูฟี่เนี่ยจะมีท่าโจมตีสุดแข็งแกร่งแค่ไหน หรือว่าท่าพิฆาตที่โคตรโหดอะไรประมาณนี้ แต่ถ้ายังแก้ปัญหาเรื่องการฟื้นฟูของห้าผู้เฒ่านี้ไม่ได้ ตัวของลูฟี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าอย่าหวังว่าจะชนะเลยนะฮะ เพราะณตอนนี้เนี่ยนะครับไม่มีใครฝีมือสูสีกับห้าผู้เฒ่าแล้วนะครับฝั่งลูฟี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกเรือคนไหนนะครับโซโลซันจิจินเบเอยนะครับตรงนี้เนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าพวกนี้เนี่ยน่าจะสู้ห้าผู้เฒ่าไม่ได้สักคนเลย หรือต่อให้ไปสู้เนี่ยยังไงก็แพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ายังหาทางจัดการกับการฟื้นฟูของห้าผู้เฒ่าเนี่ยไม่ได้เลย แต่ถ้าหากว่าการฟื้นฟูเนี่ยมันมี limit หรือมันมีข้อจำกัดแล้วก็นะครับมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ตอนนี้เนี่ยคือมันยังไม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะว่ามันยังไม่เห็นหรือว่ายังไม่เผยออกมานะครับว่ามี limit นะ ดังนั้นนะครับผมเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะครับให้ใจกับทางนี้ไว้ประมาณสัก แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันจะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยทางนี้นะต่อกันที่หนทางที่สามกันเลยดีกว่านะครับหนทางนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยเชียร์มากๆเลยนะครับซึ่งก็คือการมีเพื่อนร่วมรบหรือว่าคนที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับเข้ามาช่วยต่อสู้นั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไปอ่านดูในกระทู้กระทู้หนึ่งนะครับเป็นตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า เนี่ยนะครับจะมีแฟนคลับบางส่วนเนี่ยนะครับยกตัวอย่างคนที่จะมาช่วยซึ่งคนที่จะมาช่วยนั้นก็จะมีคนแรกเลยนะครับแชงค์นะครับคนที่สองเนี่ยก็จะเป็นดราก้อนซึ่งทั้งสองคนนี้นะครับแฟนๆคลับเนี่ยต่างให้เหตุผลที่ต่างกันไปว่าทำไมเขาถึงจะมาช่วยลูฟี่ในการต่อสู้กับห้าผู้เฒ่าอย่างนั้นเหรอเหตุผลแรกเลยนะครับวันพีซเนี่ยเข้าสู่ภาคสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็เลยจะกระทัดรัดทำให้ทุกอย่างเนี่ยรวดเร็วไปหมดอย่างตัวของแชงเนี่ยแชงอยู่เอลบาฟใช่ไหมล่ะครับเขาเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดแล้วมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมาช่วยมากเลยอย่างตัวของดากอนเนี่ยดากอนเขาก็เป็นถึงทหารเรือเก่าเขาก็อาจจะรับรู้ถึงตัวตนที่สูงส่งของห้าผู้เฒ่าหรือพลังของห้าผู้เฒ่าและอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยที่ทำให้ตัวของดราก้อนรีบมาช่วยลูกชายอีกเช่นเคยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันค่อนข้าง make sense อยู่แต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ไปอ่านเอาจากแฟนคลับของวันพีซบนกระทู้ด้วยนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็ให้เหตุผลมาค่อนข้างดีเลยเพื่อนๆน้องๆคิดว่าหนทางไหนเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยผมให้เป็นหนทางที่สองแล้วก็สามนะครับสองเนี่ยก็คือหนีนะครับส่วนสามเนี่ยก็คือจะมีคนมาช่วยและทั้งสองหนทางนี้เนี่ยผมให้หนทางที่สองเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนทางที่สามเนี่ยผมให้อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับส่วนทุกคนเนี่ยมองว่ายังไงก็ลองเดากันเข้ามาดูได้นะครับคอมเมนต์พูดคุยวิเคราะห์กันได้นะฮะสุดท้ายนี้เนี่ยก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Anime Battle ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย